สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้มาให้ดูปืน นะครับสองกระบอกนี้จะว่างนะครับเป็นไม้มงคลนะครับ เพิ่งทำเสร็จนะครับ ตัวนี้ก็จะมีปีกค้างคาวแล้วก็ปีก roller นะครับ กระบอกแรกก็จะเป็นปีก roller นะครับ นี่นะครับ ปีก roller ล้อลูกปืน ปีกแกะลายนะครับ ความยาวราง104รางกลม ระยะชัก80นะครับ กระบอกที่2นะครับ รางเหลี่ยมทำสีอโนไดนะครับ เป็นปีกค้างคาวนะครับ นี่นะครับก็จะรีดปลายเรียวนะครับ เดี๋ยวจะลอง test ให้ดูนะครับสองกระบอกนี้ จะยิงขวดน้ำตรงนั้นนะครับ หน้ากระสอบนะครับ ระยะก็ประมาณ 12-13 เมตรนะครับ ตรงนี้ก็ เป็น safe นะครับ นี่นะครับ ดันขึ้นจะ safe ดันลงจะปลด safe นะครับ ยิงให้ดูนะครับ โดนนะครับ ให้ดูกระบอกนะครับ
ตามเลยพี่บอกว่า
ไม่ต้องไป อีกกระบอกนะครับเป็นปีกค้างคาวนะครับ ไปให้ดูผลงานนะครับ ไม่พลาดนะครับทั้งสองกระบอกนะครับ นี่นะครับ เข้าตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับ ดูสายนะครับ นี่นะครับ เข้าตรงกลางเลยนะครับ ลูกก็เก็บทะลุนะครับนี่นะครับ ผ่านนะครับสองกระบอกนี้ นี่นะครับ สนใจก็ทักมาสอบถามได้นะครับว่างนะครับสองกระบอกนี้ ตัวนี้เซฟไกลก็เวลา ดันขึ้นนะครับ ดันขึ้น ตัวนี้ ถ้าดันขึ้นก็จะ safe ถ้าดันลงปลด safe นะครับ มันจะไม่บังตานะครับข้อดีไกตัวนี้นะครับ นี่นะครับ test ให้แล้วนะครับ ถือว่าผ่านนะครับ สนใจก็ทักมาสอบถามได้นะครับ ไม้มงคลนะครับ มี2กระบอกนี้เท่านั้นนะครับ สั่งเลยได้เลยนะครับ2กระบอกนี้ ปีกก็จะทำสีอโนไดแกะลายให้นะครับ กระบอกนี้ก็แกะลายแต่ไม่ได้ทำสีนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่ ID Line หรือว่าเบอร์โทรนะครับ 0955026338 นะครับ จะโทรเข้ามาหรือว่าจะทักเข้ามาที่ Line ก็ได้นะครับ หรือว่า Facebook ก็ได้นะครับ Facebook ผมจะชื่อวิษณุชาวเวียงนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ